พามาร่วมแสดงมุทิตาสักการะนะครับ ในวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่นัดวัดอ่าวใหญ่นะครับสิริอายุแปดสิบหกปีฮะ
ต่อเลยไหวนะครับ
งานแสดงมุทิตาสักการะฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบหกปีหกสิบหกพรรษา ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตราด พระครูพิพัฒน์อโนมคุณหรือหลวงปู่นัด วัด
พร้อมนะครับนักเรียนครับ
อ่าวใหญ่
พร้อมแล้วส่งซิกดีเจเลยครับ
จังหวัดตราด วันนี้ลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะนะครับ
ฟ้อนอวยพร เป็นการแสดงชุดหนึ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่ โดยใช้ทำนองเพลงลาวสมเด็จ ซึ่งเป็นเพลงที่มีสำเนียงไพเราะนุ่มนวลมาประกอบกับบทร้องที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อใช้ในโอกาสทั่วไปที่เป็นมงคล
มุทิตาสักการะ หลวงปู่นัดวัดอ่าวใหญ่ จังหวัดตราด หลวงปู่นัดนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลแปดสิบหกปีหกสิบหกพรรษา ปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตราด มุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคลแปดสิบหกปีหกสิบหกพรรษ ที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดตราดนะครับ พระครูพิพัฒน์อโนมคุณหลวงปู่นัสพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัดอ่าวใหญ่ จังหวัดตราด